สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง JR Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้เรามาพบกันคลิปหนึ่งนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็นสูตรเลขวิ่งนะครับเป็นสูตรเลขวิ่งบนตัวเดียวนะครับจะมีอยู่2สูตร แต่ก็เป็นสูตรใหม่นะครับเป็นสูตรใหม่ระยะสั้นนะครับทั้ง2สูตรคำนวณแล้วเห็นว่าได้ตัวเลขที่น่าสนใจนะครับก็เลยเอามาฝากกันนะครับเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับในงวดวันที่ 17 มกราคม 2564 นะครับ ก่อนที่เราจะมาดูสูตรเราก็มาดูคำเตือนก่อนนะครับ สูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมหรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็คือการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับเป็นเพียงหลักสถิติ อนาคตนี่เราต้องมาลุ้นนะครับว่า มันจะเป็นไปตามสูตรหรือไม่นะครับ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ JR Channel หวยฟรีทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งนะครับ เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสูตรที่ 1 ก่อนนะครับ สูตรนี้นะครับจะมีผิด1งวดนะครับเข้ามางวดแรกจากงวดที่ออก037ตำแหน่งที่เรามาใช้บวกกันเดี๋ยวตอนท้ายค่อยมาดูนะครับงวดแรกนะครับ6บวก6เป็น12 12บวก6เป็น18 18บวก5เป็น23นะครับได้เลข3ผลรางวัลที่ออก037นะครับ เลข3นะครับเข้ามาที่หลัก10นะครับ งวดที่2ผิดนะครับ5บวก5เป็น10บวก4เป็น14 14บวก5เป็น19ได้เลข9นะครับผลรางวัลที่ออก761นะครับผิดนะครับงวดนี้ งวดต่อมา2บวก2เป็น4นะครับ4บวก7เป็น11 11บวก4เป็น15ได้เลข5ผลรางวัลที่ออกงวดนี้258นะครับ เลข5เข้ามาที่หลัก10งวดต่อมา7บวก7เป็น14 14บวก3เป็น17 17บวก5เป็น22ได้เลข2นะครับ ผลรางวัลที่ออก235เลข2เข้ามาที่หลักร้อย งวดต่อมานะครับ9บวก9เป็น18 18บวก2เป็น20 20บวก6เป็น26ได้เลข6ผลรางวัลที่ออก068ตัวที่เข้ามานะครับ เลข6เข้ามาที่หลัก10นะครับอันนี้เป็นสถิติ5งวดนะครับเป็นสูตรใหม่นะครับยัง ถือว่าเป็นสูตรระยะสั้นอยู่นะครับผิด1งวดหลังจากที่ผิดเข้ามา3งวด เรามาดูของงวดนี้นะครับ9บวก9เป็น18นะครับ18บวก7เป็น25 25บวก7เป็น32นะครับได้เลข2 2ตัวเดียวเพียวๆนะครับ17มค65นะครับจะมาไหม จะมาในตำแหน่งไหนหรือไม่นะครับ2ตัวนี้นะครับ ตำแหน่งของสูตรที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็นหลักพันนะครับบวกกัน2ครั้ง และก็มาบวกด้วยหลัก10เลขหน้าครั้งที่2หลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่1นะครับ ตำแหน่งของสูตรที่1นะครับเรามาดูสูตรที่2นะครับเป็นสูตรเลขวิ่งบนตัวเดียวเหมือนกัน สถิติเข้ามา5งวดนะครับ งวดแรกที่เริ่มเข้ามาจากงวดที่ออก037นะครับ037งวดแรกนะครับ8บวก8เป็น16 16บวก9เป็น25 25บวก2เป็น27นะครับได้เลข7 7ตัวเดียวเพียวๆนะครับงวดนี้ออก037นะครับเลข7เข้ามาที่ หลักหน่วย งวดที่2นะครับ4บวก4เป็น8 8บวก2เป็น10 10บวก7เป็น17นะครับได้เลข7นะครับผลรางวัลที่ออก761นะครับ เลข7เข้ามาที่หลักร้อย งวดต่อมานะครับ3บวก3เป็น6 6บวก4เป็น10 10บวก8เป็น18นะครับได้เลข8ผลรางวัลที่ออก258นะครับงวดนี้เลข8เข้ามาที่หลักหน่วย งวดต่อมานะครับงวดที่4นะครับงวดที่4 7บวก7เป็น14 14บวก7เป็น21 21บวก4เป็น25นะครับได้เลข5 5ตัวเดียวเพียวๆนะครับผลรางวัลที่ออก2 3 5 2 3 5เลข5เข้ามาที่หลักหน่วย งวดต่อมานะครับงวดที่5นะครับ3บวก3เป็น6 6บวก6เป็น12 12บวก4เป็น16นะครับได้เลข6นะครับเอาตัวท้าย ผลรางวัลที่ออกของงวดที่ผ่านมานะครับ068ผลปรากฏว่าเลข6นะครับเข้ามาที่หลัก10อันนี้เป็นสถิตินะครับที่ผ่านมา5งวดติดนะครับที่เข้ามา เป็นสูตรใหม่นะครับเป็นสูตรเลขวิ่งบนตัวเดียวเรามาดูของงวดนี้นะครับของงวดนี้ ก็จะมี1บวก1นะครับเป็น2 2บวก9เป็น11 11บวก5เป็น16นะครับได้เลข6ได้ตัวเดิมนะครับ6ตัวเดียวเพียวๆนะครับจะมีมาไหม17มค65นะครับ เรามาลุ้นกันนะครับว่าเลข6ตัวนี้จะมีมาหรือไม่นะครับในงวดวันที่17มกราคม2564นะครับ ตำแหน่งของสูตรที่เราเอามาใช้บวกกัน ก็จะเป็นหลักหมื่นนะครับหลักหมื่นบวกกัน2ครั้ง บวกด้วยหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่2นะครับแล้วก็หลักร้อยของเลขท้ายครั้งที่1นะครับ3ตำแหน่งแต่ว่า4ตัวนะครับบวกกันหลักหมื่นบวกกัน2ครั้ง ถ้าเราเอามาดูนะครับทั้ง2สูตรมาเปรียบเทียบกันดู จากงวดที่ออก037เหมือนกันนะครับสูตร ที่1ผิดนะครับงวดที่2งวดแรกนะครับ สูตรที่1ได้เลข3สูตรที่2ได้เลข7นะครับออก37นะครับ2ตัว เข้าตรงมานะครับเข้ามา งวดที่2สูตรที่2ผิดนะครับ สูตรนี้ได้เลข7เข้ามาที่หลักร้อย งวดที่3นะครับสูตรที่1ได้เลข5สูตรที่2ได้เลข8นะครับ ออก258นะครับเข้ามา2ตัวนะครับ258เข้ามาคู่58นะครับถ้าเราจับคู่กันนะครับ งวดที่4นะครับงวดที่4สูตรที่1ได้เลข2สูตรนี้ ได้เลข5นะครับผลรางวัลที่ออก2 3 5ถ้าเราจับคู่กัน งวดนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่าสูตรนี้มาที่หลักร้อยสูตรนี้มาที่หลักหน่วยนะครับ แล้วก็งวดที่ผ่านมานะครับสูตรที่1ได้เลข6สูตรที่2ก็ได้เลข6นะครับจับคู่กันก็จะเป็น6 6นะครับก็ไม่ได้นะครับผลรางวัลที่ออก068เข้ามาที่เลข6เหมือนกันนะครับตัวเดียวเข้ามาที่หลัก10นะครับ ของงวดนี้นะครับสูตรที่1ได้เลข2สูตรที่2ได้เลข6นะครับ จับคู่กันก็จะเป็น2662นะครับก็ถือว่าเป็นคู่ที่น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับคู่ 2662 นะครับ เพราะว่า คู่นี้ก็ไปตรงกับ หลายๆสูตรนะครับที่ลงไว้ถ้าใครติดตามกัน มาทุกคลิปก็จะเห็นนะครับว่า คู่นี้ มีซ้ำมีชนนะครับหลายสูตรนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ว่าจะเดินต่อหรือไม่นะครับ2662นะครับของงวดนี้ ก็คิดว่าเป็นคู่เด่นคู่ที่น่าสนใจอีกหนึ่ง คู่ชุดนะครับ สำหรับเลขบนนะครับงวดนี้ ว่าจะหาคู่ที่ชนให้ดูนะครับก็เป็นสูตรเก่าที่เข้ามานะครับ เป็น หลายสูตรนะครับหลายสูตรที่ชนกันที่มีคู่26นะครับท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์ดูแล้วกันครับผมเดี๋ยวจะสรุป ภาพรวมให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับเลขบน ส่วนเลขล่างก็สรุปไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ชอบถูกใจตัวไหนก็พิจารณาดูนะครับ ชุดนี้นะครับ2662นะครับมันก็จะมาชนนะครับ อันนี้คือ หลัก10หลักหน่วยนะครับเป็นสูตรเก่าที่เข้ามาทั้งหมดนะครับ ภาพรวมที่จับคู่ไว้ให้นะครับก็คือ ชุด สรุปย่อยๆนะครับเพราะว่า หลัก10ทั้งหมดจาก5สูตรที่เข้ามาจากงวดที่แล้วแล้วก็หลักหน่วย4สูตรนะครับที่เข้ามาจากงวดที่แล้วเหมือนกัน จับคู่ให้ก่อนหน้านี้นะครับก็จะมีคู่นะครับ2662นะครับ ก็คิดว่าเป็นตัวเลขที่น่าสนใจอีกหนึ่งคู่ชุดนะครับสำหรับ 2662 นะครับจะมาไหม ท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้นะครับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็กดติดตามแล้วก็กดที่กระดิ่งไว้นะครับเวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับเดี๋ยวพบกันในชุดสรุปบนนะครับในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ